วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำอาหารชั้นสูงนะครับ นั่นก็คือไข่เจียวใบชะอมครับผม ที่บอกว่าชั้นสูงก็เพราะว่าต้นมันใหญ่มากเลยนะครับ ผมต้องขึ้นหลังคามาเก็บนะครับ นี่ผมลงทุนก็เพราะว่าทำ YouTube โดยเฉพาะเลยนะครับ และในที่สุดผมก็มาถึงที่หมายนะครับ ก็เก็บยอดชะอมนะครับ เพื่อที่จะไปทำไข่เจียวสุดพิเศษนะครับ เก็บไปก็เสียวหลังไปนะครับ ขาสั่นไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่เราจะได้ยอดชะอมที่ดีที่สุดนะครับ ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม พอเก็บเสร็จก็หาทางลงครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงท่าไหนนะครับ ในที่สุดก็ลงได้อย่างปลอดภัยครับ ไปทำไข่เจียวใบชะอมอร่อยๆกันครับ พอได้มาแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ พอหลังจากนั้นก็จะเอามาตัดเป็นแว่นๆนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาตอกไข่ครับ ผมจะใช้ไข่สามฟองนะครับ เป็นไข่เป็ด อันนี้ผมก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ใช้หนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกฝนก็กำลังตกนะครับ บรรยากาศกำลังดี หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดรวมกันลงไปครับ ทีนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ผมก็จะใช้ซอสญี่ปุ่นนะครับ กับผงปรุงรส แล้วก็คนๆๆๆไข่ให้เข้ากันนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนเกิดฟองนะครับ เพื่อจะให้ไข่ฟูนะครับ ทีนี้ก็ลงกระทะกันเลยนะครับ ผมก็กดถ่ายไม่ทันนะครับ ตอนที่เอาไข่ลงกระทะนะครับ ต้องขออภัยครับผม ที่การจะทอดไข่ให้ฟูนะครับ น้ำมันต้องถึงนะครับ แล้วก็ความร้อนก็ต้องได้ด้วยนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาใส่จานกันครับ สีสวยมากเลยครับ สีเหลืองทองนะครับ อยากบอกว่ามันหอมมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ไข่เจียวชะอม น่าทานไหมครับ เราก็จะมากินกันนะครับ ไข่ฟูกรอบนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รสชาติของกลิ่นชะอมนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ